นี่ครับเป็นจังหวะแรกของเกมที่ยังไม่ถึงนาทีเลยครับคือเรามีโอกาสแต่30 วินาทีแรกครับจังหวะลุยขึ้นมาของบดินทร์ให้ลูกนี้ครับได้ไปแฮนด์สุภโชคแต่หลังจากนั้นครับไทยตัดบอลได้แล้วก็เป็นชนาธิปครับซัดลูกนี้ครับ2 นาทีแรก 1-0 คืออินโดนีเซียเนี่ยไปเสียบอลกันง่ายนะครับในช่วงต้นเกม
โดนทีมไทยเพรสขึ้นไปพอดีนะครับ
แล้วฟิลิปโรเลอร์เนี่ย วันนี้มั่นใจเหลือเกินครับดูครับ ไปดื้อๆครับ2 คนเอาไม่อยู่ พอได้ประตูแล้วก็ยังเป็นทีมชาติไทยที่ ยังบุกต่อเนื่องดูครับจังหวะธีรศิลป์ครับให้มา พลิกสวยมากครับสุภโชคจังหวะนี้ แล้วนี่ครับบดินทร์โอ้โหไม่จับครับฮาร์ฟเลยได้ สวยเลยครับแล้วซ้ายตักมาแล้ว
ชมอัสนาวีเบอร์ 14 กับตันทีมก็มาถอยไปช่วย
คือ หุบไปตรงนั้นพอดีครับคือปัดไม่โดนแล้วนะครับซ้ำของเอเลสตอเลาะก็ข้ามคานออกไปแต่อินโดนีเซียก็มีโอกาสเหมือนกันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพวกเขาแหละครับ
ครับ
จังหวะที่เลยมาถึงเดวังก้าครับโอ้แล้วเขารีบไปหน่อยครับไม่ยอมจับก่อน
ค่อนข้างมั่นใจในการยิงเพราะเขาถนัดซ้ายอยู่แล้วครับคิดว่าน่าจะชัวร์
ครับ แต่ดูความ คล่องของสุภโชคครับให้มาบดินทร์ซัดลูกนี้ครับยังติดเซฟของนาเดโอครึ่งแรกครับก็ ทำให้ครึ่งแรกเรายังนำอยู่แค่ 1-0 นะครับ นี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายในช่วงครึ่งแรกเลยครับ นี่ครับสถิตินี่โอ้โหเราครองบอล 72% นะครับอินโดนีเซีย 28 โอกาสยิงเราเนี่ย8 ครั้ง เข้ากรอบ 3 นะครับ
ชมกันต่อนะครับ ฟุตบอล AFF ซูซูกิครับรอบชิงชนะเลิศในนัดแรกครึ่งแรกไทยนำ 1-0 มาและอินโดนีเซีย <laughs> ผู้เล่นอินโดนีเซียรีบเลยครับมาธีรศิลป์เขี่ยบอลเปิดเกมครึ่งหลังซ้ายมีธีรศิลป์ ดูจังหวะเติมขึ้นมางัดลูกนี้
เก้าธีรศิลป์ให้ มหาจะให้เบาน้ำหนักไปขาดไปนิดนึงครับ
พิตวัฒน์สวยครับ สุภโชคมีพื้นที่ครับสุภโชคยิงทันทีครับโอ้โหลูกนี้
จังหวะวิ่งตามหลังสุภโชคมาครับฟิลิปโรเลอร์ นี่ครับมีฟิลิปโรเลอร์วิ่งขนาบขึ้นมาแล้วครับโอ้โหนี่ถ้า
ลุยต่อครับปกเก้าจ่ายทะลุช่องสวยมากครับเอาละครับทีมไทยสวนกลับขึ้นมาสุภโชคจี้เข้าไปสุภโชคล็อกสวยสุภโชคลูกนี้ คืนไหม ชนาธิปครับเป็นชนาธิปครับ
โอ้โห
2-0 ครับ
โต้จังหวะเดียวเลยครับปกเกล้าให้มา แล้วจุดเริ่มก็เหมือนชนาธิปจะให้สุภโชคนะครับนี่ครับแล้วลุยขึ้นมาล็อกทีนึงแล้ว
ครับ
คือเห็นมี3คนแล้วคืนมาแล้วดูชนาธิปยิงโอ้โหครับแล้วก็ยิงไปตรงนั้นพอดี
ครับ วางเท้ายิงเลยครับมา
โอ้โห ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ โอ้โหอินโดนีเซียคือเจอผู้เล่นทีมชาติไทยที่ คล่องนะครับ
ครับอีกทีเด็ดหนึ่งของทีมไทยเราในชุดนี้ครับลูกสวนกลับเราทำกันแม่น 3-4 จังหวะ
ครับ คือ เท้าสู่เท้าเราแม่นมากนะครับ
ครับ จะแย่งดาวซันโวกับธีรศิลป์อยู่แล้วตอนนี้4 ลูกแล้วนะครับ
4 ประตูเท่ากันครับ4ประตูครับ ชนาธิปขึ้นมาเทียบกับธีรศิลป์กับสุภชัยแต่อินโดนีเซียขึ้นมาจังหวะนี้ ดูครับทางซ้ายเปิดหักเข้ามาแล้วจริงโอ้โห มีมาแล้วเขาให้อ๋อ
ล้ำแล้วครับ
ล้ำครับ
ฟานจาย่า คือพิธีวัฒน์
หานะครับสุภโชคจะเล่นกับสุภชัยครับ
ครับ คือพิธีวัฒน์เองก็เล่นมาต่อเนื่องนะครับในการ ทำให้นะเอาแล้วครับมีโอกาสกัมพูชาทางซ้ายนี่ครับแปะลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหศิวรักษ์ เสียต้องระวังครับบอลก็เซตกันได้ดี
โอ้โหน่าจะเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดอีกหนึ่งครั้งของอินโดนีเซีย กับโบย่าให้ลุยสวยเลยครับมาแต่ยิง ไม่หนีตัวของศิวลักษ์ครับ ยืนตำแหน่งได้ดีครับและเซฟไว้ได้ครับ
อาทุมลุยเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหทานไม่ผ่านครับจะเลี้ยงหลบ3คนตามช่องคณาทิพย์ฝ่าไปแม่นจริงๆสวยมากครับฟิลิปโรเลอร์เติมขึ้นมาข้างในมีว่างอยู่ ปล่อยไหลครับ ยิงลูกนี้
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดครับ
โอ้โหแล้วสุภโชคยิงนี่คือพุ่งไม่ถึงอยู่แล้วครับโอ้ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วคือเป็นการประสานงานที่ต้องบอกว่ารู้ใจกันเลยนะครับมีขับแปะมา
สุปโชคครับ โอ้โหแม่วันนี้ ครับ
แล้วโรเลอร์แล้วดูข้ามหลอกครับ ยิงกับบอลกระดอนพื้น ข้ามมือของนาเดโอครับดูครับ
เขาเห็นแล้วครับคือสุภโชค
แล้วพุ่งไม่ถึงอยู่แล้วที่เข้าไป ข้ามหลอกให้ครับ โอ้โหแล้ว
คลึงบอลแรกก่อนนะครับแล้วแต่งทัวร์นาเมนต์ที่ก็ลงเล่นนี่ก็คือโดดเด่นนะครับสำหรับ
ครับ
ทางด้านสุภโชคสารชาติ
โอ้ประตูนี้ต้องบอกว่าทำให้เกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยดูจะเหนื่อยมากสำหรับอินโดนีเซียแล้วครับ
ครับ เล่นกับบดินทร์ครับปกเก้ามานิดเดียวเกี่ยวไม่ติดครับผู้สินเป่าแล้วครับโดนเตะเอาแล้วครับมีฟรีคิกทิซองโด ยิงลูกนี้โอ้โหแหม
โอ้โห ไม่ตรงครับ ดูครับยิง
ไม่ได้ครับจังหวะลื่น ไม่ได้ครับแย่เท้าง่ายๆเลยครับโอ้โหดักกฤษดาครับ
เอาแล้วครับ โอมาโนจะส่งกวินลงมาครับ มาแล้วครับกวินธรรมสัจจานันท์ครับกำลังจะถูกส่งลงสนามเป็น นัดแรกนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ก็นะครับก่อนที่ตัวนัดชิงจะเริ่มนะครับ
ใช่ครับ
บินกลับมาช่วงแล้วนะครับ
ครับ
กองเชียร์เราปรบมือให้นะครับที่สิงคโปร์ครับสมัยที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นโค้ชนะครับมาแล้วก็พักชนาธิปเลยครับ
ก็
โอ้ยระวังต้องระวังต้องระวังครับมานี่
โอ้โห จังหวะเข้าลูกนี้เข้าอันตรายครับเดดิก
ครับ
โอ้โหเข้าหนีบมาเลยครับ
โอ้ แม่ นะครับไม่เปิดพลิกหลบโดนเลยครับ
นี่ครับ เห็นแล้วนะครับธิติพันธ์
ฮาซาวีจ่ายช่อง อ้าว
พุ่งล้มหรือเปล่าครับ
ยังไงครับจะโดนเหลืองหรือเปล่านั่นแหละครับ
เขาเบรกแล้วนะครับ
ครับหยุดแล้วว่าน่าโดนเหลืองแทน
ชัดเจนครับ ดูครับวิ่งสอดมาทำได้ดีแล้วครับแต่ แหมไปง่ายไปหน่อยก็วินก็เก๋าครับ ออกมาบีบมุมเฉยๆครับ
ครับ โดนไปหน่อยครับมาเราเร่งไปเอาไปตำฟ้าเราจะโดนเหลืองเอาครับ มา
เรายอมเลยครับยอมเลยมอบตัวเลยครับทริสตองโด
เปิดเข้ามาในเขตโทษมงออกไม่ได้ครับวันสองเป็นของอินโดนีเซีย แม่แต่ว่าทีมไทยปั๊มจังหวะนี้ให้กับสุภชัยเกือบหลุดครับทางด้านวรชิตมงได้ครับทีมไทยเอาครับได้โอกาสแซงทะลุช่องจังหวะนี้ลูกสี่มาไหมเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห ชาติไทย หลายครั้งครับไม่ได้จนสุดท้ายนี่ครับโอ้โหบอลตามช่องสวยจริงๆครับ ดูครับ คืออินโดนีเซียไปเล่นแล้วผิดพลาดกันเองนะครับโอ้แล้วแทงทะลุช่องตรงนี้แล้วยิงแบบที่ต้องนาริโอเลยครับ
ครับ
ธิติพันธ์เลยครับที่ดักไว้ได้แล้ววรชิตให้
โอ้โห แอสซิสต์งดงามยิงก็ยอดเยี่ยม
โอ้โห ถึง
สกัดกันไม่ขาดแล้วไทยดักเอาไว้ได้โอ้โห ปั่นเข้าไปครับบดินทร์ครับสมบูรณ์แบบในเกมนี้เพราะว่าเล่นค่อนข้างดีมากจบมาโนโพกิ้งครับมาโนโพกิ้ง
<laughs> ดู action ครับ
ครับอันนี้ลูกสี่นะฮะลูกสี่นี่มันหมายถึงความมั่นใจในการยังมีโอกาสนะครับจะเต้นลุ้นเพิ่มไหมอ้าววรชิตยิง
โอ้โห ใช่ครับ
ทุบออกมาลิโดเตะทิ้งออกไปน่าจะให้แล้วจะไปเองสุภชัยยิงเบาไปหน่อยครับตรงนี้มา ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับนัดชิงชนะเลิศ AFF ซูซูกิครับนัดแรกที่ชนะอินโดนีเซีย 4-0 ครับ
ครับผาลาครับนี่ครับ ลูกแรกครับชนาธิปสงกระสินยิงตั้งแต่2นาทีแรกเลยครับ
ครับ
ดูครับลูกที่2ครับชนาธิปเริ่มให้สุภโชคแล้วดูสุภโชคครับ แปะคืนกลับมาชนาธิปยิงลูกนี้ครับ2
มีโอกาสจะได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางด้านสุภโชคสารชาตินะครับนี่สถิติครับ
ครับ